สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมไพ่กันอีกแล้ว วันนี้เกมมีชื่อว่า HOK กันนั่นเอง นะซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิป HOK คลิปแรกของช่องผมนะครับซึ่งบอกเลยว่า <coughs> ผมจะมาสอนเล่น allain HOK คร่าวๆกันนะก็คือเอามาเล่นให้ดูคร่าวๆนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับ แต่นี่ตอนนี้เราโดนดวลเลนกับฟูจินะครับหรือโอเมนหรือโอเมน RV เวอร์ชันของ HOK นั่นแหละนะครับผม โดย passive ของ allain นะครับคือ allain จะตีเร็วที่สุดในเกมแต่ว่าดีก็จะมีช่วงแบบในการโจมตีที่ช้ามากนะครับผมก็คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยจะมี delay ตีอ่ะเขาตีไวแต่ว่ามันมี delay ตอนตีเสร็จนะมี delay โมจิมาแล้วโมจิ
I don't want to fill my limited memories with hatred.
ด็อกเตอร์แบรนด์ไปทำอะไรในป่าใกล้ตายแล้วด็อกเตอร์แบรนด์ อันนี้ครับอันนี้เราเขาไม่คนมาเติมเลยนะครับเขามีโมจือมาเติมเลยเขามีโมจือ อะไรเกมนี้ค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็คืออะไรเกมนี้เขาเน้นแทงมากกว่าอะไร HOK นะครับอะไรเกมนี้ เปิดวิ่งนี้ก่อน First Blood เข้ามาช่วย
Chaser Bay has plenty of free lodging. Copy that. Even under the bridge.
ฝั่งนั้นมีเหม็นฉีโมจือ <coughs> คลิปนี้ผมอาจจะทำไอ้ของอาจจะเจ็บคอบ่อยครับไอเมื่อกี้บ่อยนะครับผมเพราะว่าเจ็บคอด้วยนะครับผม มียาเลียฟูจิโมจือกาโร่แล้วก็เหม็นฉีนะครับตอนนี้
Gives me difficult jobs that don't pay a lot.
ตีผมแนะนำว่าให้อัพ skill ไว้นะครับ skill 2นำนะเช่นเดียวกับ allain ใน HOK เอ้ย RV นะครับผม allain RV จะล้วนนะครับให้อัพ skill 2นำนะครับผม โมจิเอ้ยเออ โคจิเสียนติเหรอเมื่อกี้ผมเห็นโมจิ เห็นฟูจิเสียนติฟูจิล็อกไปแล้ว ส่วน ulti ของ allain HOK เนี่ยจะต่างคล้ายๆออร่าเพราะว่าเขาสามารถเคลื่อนที่ได้ระหว่าง ulti นะครับผม นี่ต่างจาก allain ปกติของ RV นะครับผม
My stomach makes me sound like one of them. It's almost over. Meteor kill!
Passive ของ allain เกมนี้จะไม่ได้ยิ่งตีเร็วยิ่งตีแรงแบบ allain ของ RV นะครับผม อันนี้คือตีเร็วก็ตีเร็วเฉยๆครับ allain เกมนี้ ตีเร็วแค่ตีเร็วเฉยๆเกมเนี้ย ไปไหนไปไหนไปไหนฟูจิไปไหนฟูจิไปไหนฟูจิไปไหนนั่นแหละ นี่ไม่ใช่ภูเขานะนี่คนฟูจิ มีเขาล็อกละเขาเสือล็อกละ มาตอนนี้พอ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะไม่มีใครอยู่ตรงไอ้ dark นะไม่มีใครตรง dark ไอ้ปีศาจตรงนี้เนี่ยคือ dark นะครับ dark ของเกมนี้นะ ไอ้ปีศาจตัวนี้คือ dark เกมนี้มา ฟูจิอยู่กับมินชีฟูจิกับมินชี มินชีว้าไปแล้วมินชีว้าไปกลาง ไม่มีป่าแถวนี้เดี๋ยวเขาดู buff แดงกันนะ buff แดงมีวะ buff แดงไม่อยู่แต่โอเมนอยู่แต่พี่ฟูจิอยู่เรียกโอเมนนะโอ้โห ฟูจินี่คือโอเมนของเกมนี้นะครับฟูจิ สิ ล็อกหัวเลยเออ มันก็ จับตัวแบรนด์ได้จับตัวแบรนด์ได้ ยืนให้ละยืนให้ละตามเลยโอ้แหลกแหลกแหลก แหลกมากเลยอาการแหลกอาการแหลกกำเริบ ตัวเวทเขาเยอะ
Has destroyed a turret.
เราวางกระป้านก่อนดีกว่า อาทิตย์หน้าเขามาช่วยหาอาทิตย์หน้ามา
I don't want to fill my limited memories with hatred.
คลิปนี้จะดูไม่รู้เรื่องนะคลิปนี้ carry เขาดันเลล่าแล้ว offlane เขา offlane เรายังดันไม่อยู่ที่ไหนเลย
Killing spree.
Pigeons like me because the growling from my stomach makes me sound like one of them.
เมดเราโคตรเกิด เมดป่าเราโคตรเกิดเลยเมดกับป่าเรา มาคอมมา เดี๋ยวอัพทารอนเอาไปไอดูเซนะครับอัพทารอน ยังสังเกตนะครับว่าอะไรจะตีช้านะครับแต่ว่าเขาตีเร็วในบางช่วงมันจะมีช่วงที่เขาตีเร็วอยู่ คือกาโลกาโล กาโลนี่คือเทวนาของเกมนี้นะครับกาโล โอ้โห โดนลุก โอ้โหถึกเกิน
My bad.
ยิงเมื่อกี้ควรจะหนีนะครับแต่ว่าอีโก้นะให้ เรือมันร้อน
Enemy has been slain.
เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวหาตัดไปตอนเกิดเลยดีกว่า มาแล้วผม เราไปเช็ค dark ให้เพื่อนก่อนดีกว่า แต่ป่าเขาอยู่ตรงนั้นน่าจะเช็ค dark ให้เลยนะป่า ติดก่อน อุ้ยallain วิ่งอย่างไว เมื่อกี้เนี่ยมันจะด้อยกว่าallain โมทุยallain เกมนี้ค่อนข้างที่จะด้อยกว่าของ RoV ตรงที่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดไม่ได้หนักเท่า RoV นะครับ มันเป็นการ regen ทีละนิดทีละนิดนึง แล้วก็เกมนี้ค่อนข้างที่จะแพ้หนักตรงซีซีนะครับ แล้วก็ skill สองเขาเนี่ยถ้าเขาพุ่งเนี่ยระหว่างที่เขากำลังลำดาบชุด skill หนึ่งอยู่เนี่ยมันจะหยุดลำเลยนะครับ ข้อเสียของallain เกมนี้นะ allain เกมนี้ไม่มี ulti ก็เล่นไม่ได้นะตรงๆallain เกมนี้เล่นไม่มี ulti เล่นไม่ได้พูดตรงๆ คุณไม่มั่นใจว่าถ้าคุณไม่ถึกพอก็อย่าหาเล่นนะฮะเล่นเนี่ย หาเข้าไฟโง่ เช่นตะกี้นี่ นี่เช่นอย่างนี้ครับ ulti allain เกมนะครับจะเป็นไม่ใช่ true damage แบบ RoV นะครับ ulti ของallain เกมเนี่ยมันจะเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าไง3 2 damage ก็คือเวทกายภาพผม ข้อดีallain เกมนี้ก็คือ stack เขาเก็บไว้ครับallain เกมนี้เก็บแค่3 stack ก็ได้แล้วallain เกมนี้ครับ
Great teamwork.
ตายเลยตายป้อม
My bad.
ไปแล้วไป
I need to do better.
ไอพื้นไฟรอบๆนี่คือเกาะไฟนะครับไอพื้นไฟรอบๆนี่คือเอฟเฟกต์เกาะไฟนะ
Overlord and Tyrant have been enhanced. Cannon moving out.
สมมติเราเติมไฟบ่อยฉะนั้นเดี๋ยวเอาเกาะเอาสร้อยเขียวมาก่อน สร้อยเขียวเกมนี้คือฮิวได้ตลอดเวลาเลยนะคือฮิวในไฟได้ฮิวอะไรได้ดีมาก เพื่อนกำลังโนเนียมาเลยเพื่อนกำลังโนเนียมาเลยเดี๋ยวไปรับป้อมให้ ulti เกิน มานี่ดิมานี่ดิ วิ่งสุดเวลาสุดไล่สุดไล่สุด เกินสุดเกิน ป้อมเกมหน้าให้ยิงแรงมาก <laughs> ป้อม HOK คือยิงแรงมาก แต่ว่านะป้อม RoV เขาจะปรับตาม HOK ก็คือ damage นั่นแหละ
Pigeons like because the growling from my stomach makes me
RoV คือแรงมาก <laughs> แรงมาก เสียงสูงทำไมเนี่ย เดี๋ยวตีคีให้ดีกว่า อะไรเกมนี้เขาดีตรงที่ว่าเก็บ stack ค่อนข้างจะไวนะครับอะไรเกมนี้ skill หนึ่ง cooldown ไวด้วย skill หนึ่ง skill หนึ่งเขา cooldown ไวด้วยเพื่อเขาจบบ้านนะ เพื่อจบบ้านละ จบบ้านได้ปะนะ เหมือนจะจบไม่ได้ ใครเข้าไปนะ อุ้ยอาทีน่าอาทีน่ามันก็ถึกเกินอาทีน่าโอ้ย ซื้อต้นเขียวมาแล้วเอาอันนี้เดียจิตเกมนี้มาก่อน อุ้ยอือหือ เราฮิวตัวเองก่อนครับ โอ้โหกระโดดเข้าไปไหมกระโดดเข้าไปไม่ได้อือหือ อืม เขาฝึกครับแล้วก็ในเกมเนี้ย ulti เขาได้โล่แบบเยอะมากๆ ulti เขาตอนได้โล่ครับ เพราะฉะนั้นนะเขาจะสามารถยืนให้เพื่อนได้สบายเลยนะครับผม ดูว่ากลายเป็นแทงให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ใครโดนล็อกครับโอเคเฮเลนโดนล็อก อันนี้ของเกมนี้โดนล็อกครับชื่ออะไรนะหรือว่า ชื่อฉิวเยี่ยน มา จะไปเรียบร้อยสำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากก็รีวิวคร่าวๆอะไรHOK นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าหาตัวนี้ไปเล่น damage นะ